ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็ลองมาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จะอยู่ในกลุ่มสาระที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ มาตรฐานว หนึ่งจุดสาม ตัวชี้วัดป สี่ทับหนึ่ง จำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิต ออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เราลองมาสำรวจความรู้กันก่อนเรียนกันดูนะคะ ว่าทั้งห้าภาพนี้ ภาพใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ภาพที่หนึ่ง ลิง ภาพที่สอง ฉลาม ภาพที่สาม มะนาว ภาพที่สี่ ผีเสื้อ และภาพที่ห้า เห็ดค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพใดบ้างคะที่เป็นสิ่งมีชีวิต ลองนึกดูนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้หรือไม่ว่าทั้งห้าภาพนี้ภาพใดบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งห้าภาพนั้น ลิง ฉลาม มะนาว ผีเสื้อ แล้วก็เห็ด เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งห้าภาพเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าทั้งห้าภาพนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เราลองมาดูซิ ลองมาสังเกตหน่อยสิคะว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ โดยที่ลักษณะของสิ่งมีชีวิตแน่นอนเราจะสังเกตลักษณะทั่วไปก็คือสิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตแน่นอนค่ะ ขนาดจะต้องมีการเพิ่มขึ้นนะคะ จากขนาดเล็กไปขนาดกลางหรือขนาดโตไปเรื่อยๆนะคะ มีการกินอาหาร แน่นอนแม้กระทั่งพืชหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆ มีการกินอาหารเพื่อที่จะให้ร่างกายเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ มีการหายใจ มีการสืบพันธุ์เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองให้สามารถดำรงอยู่ต่อไปนะคะ และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ ลักษณะเหล่านี้คือลักษณะที่เราจะมาสังเกตสิ่งมีชีวิตกันค่ะ เราลองมาทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันดูนะคะ เราจะจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร สังเกตจากทำเป็นคิดเป็นค่ะ แน่นอนทำกินเป็นคิดเป็นก็คือจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของกิจกรรม เราจะจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร มีสองข้อค่ะ ก็คือเราทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิต และจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มโดยใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ค่ะ เราจะทำอย่างไรในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ โดยที่คุณครูจะให้บัตรภาพนักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนทำการสังเกตสิ่งมีชีวิตในบัตรภาพนั้น อภิปราย และก็บันทึกลักษณะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ในด้านการกินอาหาร การเคลื่อนไหว การหายใจ การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ และลักษณะอื่นๆที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ลงในตารางค่ะ ตารางก็จะมีดังนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือตารางลักษณะของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายมือสุดนะคะ เป็นชนิดของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งเราจะมาทำสำรวจทั้งหมด สิบสอง ชนิดกันนะคะ และลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราจะทำการสังเกตกันค่ะ ก็จะมีการกินอาหาร โดยที่การกินอาหารนั้นก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นสามารถสร้างอาหารเองได้ หรือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร การเคลื่อนไหวแน่นอนค่ะ การเคลื่อนไหวมีทั้งเคลื่อนไหวได้และเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ ส่วนการเคลื่อนไหวเราก็จะสามารถสังเกตปลีกย่อยไปได้อีกว่า เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ หรือเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ สังเกตว่ามีการหายใจ สิ่งมีชีวิตนั้นมีการหายใจหรือไม่ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ และลักษณะอื่นๆที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ทั่วไป อย่างเช่น ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ แน่นอนว่าถ้าเราพบลักษณะใดของสิ่งมีชีวิตให้ทำเครื่องหมายถูก และให้ทำเครื่องหมายกากบาทในลักษณะที่ไม่พบ คือเราเราสังเกตแล้วหรือว่าพิจารณาแล้วว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเราไม่พบลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิต เราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ เรามาดูที่การกินอาหารกันก่อนนะคะ ซึ่งการกินอาหารมีแบบใดบ้างนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าการกินอาหารนั้นก็จะมีสองลักษณะที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือมีการสร้างอาหารเองได้ การสร้างอาหารเองได้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ สร้างอาหารขึ้นมาได้เอง หรือสร้างอาหารเองไม่ได้ ก็คือลักษณะการกินแบบกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นตารางถัดไปนะคะ ซึ่งที่เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าเราจะมาสังเกตสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สิบสอง ชนิดกันค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงการกินอาหารกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวบ้าง แน่นอนการเคลื่อนไหวมีทั้งเคลื่อนไหวได้และเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ การเคลื่อนไหวได้สังเกตโดยการเคลื่อนที่ได้หรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ เรามาดูว่าการเคลื่อนไหวแบบใดบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อกี้กล่าวไปแล้วว่าเป็นการเคลื่อนที่ได้ การเคลื่อนที่ได้นั้นเป็นการเคลื่อนไหวแบบย้ายที่ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนการเคลื่อนที่ไม่ได้นั้นเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนไหวเฉยๆ แต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ยังเคลื่อนไหวอยู่กับที่นั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ บัตรภาพนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ชนิดนั้นนะคะ บัตรภาพสิ่งมีชีวิตชนิดแรกกบนะคะ โดยที่ให้นักเรียนสังเกตลักษณะนะคะ หรือจากความรู้ที่เราความรู้เดิมที่เราทราบกันมานะคะ ว่ากบมีลักษณะการกินเป็นยังไง การเคลื่อนไหวเป็นยังไง มีการหายใจไหม มีการสืบพันธุ์ไหม แล้วก็ลักษณะอื่นๆที่เราสังเกตเห็นได้นะคะ นักเรียนบันทึกลงในตารางได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราสังเกตพบเห็นได้นั้นเราก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าเกิดสังเกตแล้วว่าไม่พบเห็นเราก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ กบนะคะ บัตรภาพสิ่งมีชีวิตแรกที่เราจะทำการสังเกตกัน ปลา นะคะ เห็ด รา อันนี้คุณครูให้น้องๆนักเรียนสังเกตเห็นที่ดูที่ราที่ขึ้นบนขนมปังนะคะ คนหรือตัวเรานั่นเองนะคะ จระเข้ กุหลาบ ข้าว เฟิร์น เสือ กุ้ง เป็ด มองเห็นกุ้งกันไหมเอ่ย มันก็จะซ้อนอยู่กับปะการังนะคะ อ่า พบ อ่า ทั้งหมด สิบสอง ภาพแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาดูกันนะคะ แน่นอนเราก็มาพิจารณาลักษณะของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ อันนี้คุณครูจะทำเฉพาะเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ เราก็มาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแรกกบนะคะ กบมีลักษณะการกินอาหารเป็นแบบกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ กบเคลื่อนไหวได้ ซึ่งกบเคลื่อนไหวโดยการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะคะ กบมีการหายใจ กบมีการเจริญเติบโต กบมีการสืบพันธุ์ และลักษณะอื่นๆที่เราสังเกต นะคะ ก็คือที่อยู่อาศัยแน่นอน กบอาศัยทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะ ปลา การกินอาหารก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่ในน้ำ คน หรือตัวเรานะคะ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่บนบกนะคะ เห็ด อันนี้คุณครูข้ามไปก่อนนะคะ ทำไมคุณครูจึงข้ามไปก่อน เพราะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของเห็ดและรานะคะ ว่ามีลักษณะใดบ้างของเห็ดและรา ที่เราจะมาสามารถพิจารณา แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะต่างๆของเห็ดและราที่แตกต่างอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งคุณครูขอ ติดไว้เพื่อที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมในชั่วโมงหน้ากันนะคะ ทีนี้เรามาสังเกตที่จระเข้กันต่อค่ะ แน่นอนค่ะ จระเข้กินสิ่งสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ กุหลาบ การกินอาหารก็คือ สร้างอาหารเองได้นะคะ คือกุหลาบสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง มีการเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนที่เองไม่ได้นะคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ อาศัยอยู่บนบกนะคะ ก็คือที่อยู่อาศัยของกุหลาบ เป็ด การกินอาหารก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร มีการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่ใน น้ำแล้วก็อยู่บนบกนะคะ ข้าว การกินอาหารก็คือสร้างอาหารเองได้ มีการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่บนดินที่มีน้ำ เฟิร์น การกินอาหารก็คือสร้างอาหารเองได้ เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบสืบพันธุ์ อาศัยอยู่บนบก เสือ การกินอาหารก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร มีการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ อาศัยอยู่บนบก กุ้ง การกินอาหารแบบกินสิ่งสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร มีการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ ที่อยู่อาศัยก็คืออาศัยอยู่ในน้ำค่ะ นักเรียนลองสังเกตสองตารางนี้ดูนะคะ ว่าอันไหนที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งหมด และอันไหนที่มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปด้านท้ายกิจกรรมของเรานะคะ แน่นอนในชั่วโมงนี้เราทำการสังเกตลักษณะของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งคุณครูขอยกยอดเห็ดและรา สองชนิดไปในชั่วโมงถัดไปนะคะ ค่ะ จากที่เราสังเกตสิ่งมีชีวิตในตารางนะคะ เรามาสังเกตดูว่ามีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกันนะคะ แน่นอนมีสามลักษณะค่ะที่เหมือนกันก็คือ สิ่งมีชีวิตทั้ง สิบ ชนิดมีการเจริญเติบโตเหมือนกัน มีการหายใจเหมือนกัน และมีการสืบพันธุ์เหมือนกันค่ะ อันนี้คือทั้ง สิบ ชนิดมีเหมือนกันทั้งหมดนะคะ แล้วสิ่งมีชีวิตในตารางมีลักษณะใดบ้างที่ต่างกันค่ะ มีสองลักษณะค่ะที่เราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการกินอาหารและการเคลื่อนไหวนะคะ โดยที่การกินอาหารก็แบ่งย่อยออกไปเป็นสองลักษณะก็คือสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง หรือสร้างอาหารเองไม่ได้โดยกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ สร้างอาหารได้ด้วยตนเอง เราก็จะมีกุหลาบใช่ไหมคะ มีเฟิร์น มีข้าว ส่วนสร้างอาหารเองไม่ได้ก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ก็จะมีเป็ด มีเสือ มีจระเข้ มีกบ มีกุ้ง ส่วนการเคลื่อนไหวก็จะแบ่งออกเป็นเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เองได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเคลื่อนที่ด้วยตัวเขาเองนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนที่เองไม่ได้ โดยต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นมาเคลื่อนที่ให้นะคะ ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่า ลักษณะที่แตกต่างกันก็คือลักษณะการกินอาหารและลักษณะการเคลื่อนไหวนะคะ โดยที่การกินอาหารเราก็แบ่งออกไปเป็นสองลักษณะ และการเคลื่อนไหวก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะ เรามาสรุปกิจกรรมนี้ที่เรา สังเกต บัตรภาพนะคะของสิ่งมีชีวิต เราจะสามารถสังเกต แล้วก็สรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน ก็คืออย่างเช่น มีการหายใจ มีการสืบพันธุ์ และมีการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน เช่น การกินอาหาร ก็คือมีการกินอาหาร แบบกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารหรือ สร้างอาหารเองได้ หรือจะเป็นการเคลื่อนไหวโดยการ เคลื่อนที่เองได้ หรือเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับ ชั่วโมงนี้การจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยสังเกตลักษณะ สิ่งมีชีวิตนะคะ เรา ก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว มีทั้งสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกัน ในชั่วโมงหน้าเราจะมาทำการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของเห็ดและรานะคะ ว่า สิ่งมีชีวิตสองอย่างนี้จะมีความเหมือนและแตกต่างกับสิ่งมีชีวิตทั้งสิบชนิดนั้นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันต่อในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ